มาค่ะ มาชมคลิปบ้านถุงทองแมวสามขานะคะ เด็กๆกินอาหารกันนะคะ ข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะมีเลื่อนไปจะเห็นคลิปของน้องวีจิอยู่นะคะ น้องวีจิก็กินอาหารเก่งเหมือนกันค่ะ กินอาหารเปียกนะคะ วันนี้ว่าจะพาวีจิไป ตรวจสุขภาพนะคะ ถ้าทำวัคซีนได้ก็ทำเลย ถ้า ถ้าทำยังไม่ได้คุณหมอก็น่าจะดูเห็บหมัดแล้วก็ถ่ายพยาธิให้นะคะ แต่ แต่ตอนนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ ตอนนี้อากาศอบอ้าว แต่ แต่เป็นครึ้มๆนะคะ โอ้ งงมากเลยกับอากาศนี่ดู หมาสี่ตัวทำรกไว้หมดเลย แม่ตื่นขึ้นมาไม่ต้องเคลียร์ แล้วก็มาดูน้องวีจิบ้างนะคะ นะคะ กินอาหารเก่งมากค่ะ วันนี้ถ้าได้ไป <coughs> พาไปพบหมอก็จะซื้ออาหารเปียกนมแพะนะคะ แล้ว แล้วเรื่องกรงนะคะ เรื่องกรง <coughs> ตัดสินใจว่ายังไงดีเนาะ มันได้อย่างเสียอย่างนะคะ กรงที่นกเห็นอยู่ที่ร้านขายอาหารมัน มันได้ความสูง มันก็เป็นชั้น สามชั้นนะคะ แต่กรงที่เราจะสั่งออนไลน์มัน มัน มันเป็นกรงเหมือนของแม่ไฟค่ะ มันยาวไปนะคะ ก็สองจิตสองใจว่าอยาก แต่ แต่กรงที่เห็นอยู่ร้านขายอาหารสัตว์น่ะ มันแข็งแรงนะคะ มันแข็งแรง มันมี มันมี เอ่อ มันมีอะไรล่ะ มันมีถาดอยู่ใต้กรงกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทรายแมวของเด็กๆกระเด็นกระดอน โอ้โห นั่นแหละค่ะ โอ๊ยจ๊ะเอ๋ เด็กน้อย โอ้ย ไม่รู้จะนอนเปล ไม่รู้จะนอนอู่เนาะ นั่นแหละค่ะ กรงที่แบบที่จะสั่งมาในออนไลน์กับของแม่ไฟมันก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะ แข็งแรงเหมือนกัน แต่ว่าบางที <coughs> บางทีส่งมาไม่ตรงปก บางทีน็อต น็อตไม่พอ บางทีนั่นนี่ลืมส่งมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าเบื่อน่ารำคาญอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะรอของเราจะทักท้วงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกท่านว่าแบบไหนดีคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวนก โอ้ ทำอะไรเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ซักผ้าอยู่นะคะ ไม่ซักก็ไม่มีจะใส่นะคะ อากาศก็ไม่ดี พรุ่งนี้ก็ต้องเอาถอดเสื้อ เอา เอา เนี่ยค่ะ บ้านนี้ใครเข้ามาบ้านนี้ก็คือไม่ชอบเสื้อหมดเลยนะคะ สามารถถอดเสื้อออกได้ แม่ก็เลยเอายางมารัดไว้ ใส่ให้เขาใส่ดูความน่ารักเป็นวัยที่น่ารักของเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นแล้วเราจะไม่ได้เห็นอิริยาบถแบบนี้ของเขาแล้วนะคะ อาจจะถ่ายคลิปเขาบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะถ่ายคลิปเขา เอ้า หงายท้องเลย นั่นแหละค่ะ ตามที่พูดเนี่ยค่ะ กรงก็ สองจิตสองใจจะเอาแบบไหนดี แต่สั่งออนไลน์มันก็ได้อย่างเสียอย่าง อย่างว่านั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราไปซื้ออะไรที่เรามองเห็นจับต้องได้แล้วมันจะไม่ผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวนุกก็จะบอกนะคะว่านุกจะเอาแบบไหน วันนี้แหละ วันนี้แหละ นุกต้องตัดสินใจวันนี้แหละค่ะ มัน มันได้อย่างเสียอย่าง มันรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้นะคะ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวก็จะหลับ หลับตาก่อน หลับตาก่อน หลับ หลับ หลับตา เออ กินอิ่มก็นอนค่ะ กินอิ่มก็นอน นอนหลับตาปุ๋ยเลย แล้วมีถอนหายใจด้วยนะคะ ตอนนอนนี่มีถอนหายใจด้วยนะคะ แมวเด็กนะคะ แมวเด็กเวลาเขาเล่นเหนื่อยแล้ว เขาก็ง่วงก็นอนก็หลับไปแบบนี้ค่ะ กินอาหารอิ่มนะคะ กินอาหารอิ่ม เดี๋ยวเขาจะถอดเสื้อให้แล้วก็นอนแล้ว แล้วก็จะ อ่า น่าจะพาไปทำที่โรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านเนี่ยค่ะ ทำวัคซีนนะคะ ด้วยความสนับสนุนของทุกๆท่านที่เมตตาน้องมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ช่วยกันดูแลเด็กๆนะคะ โอ้เสียงฟ้าร้องมาแล้ว ผ้าก็กำลังปั่นอยู่ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วไปโรงเรียนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ เป็นอะไรที่วุ่นวายใน ในหัวสมองมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่อยากทิ้งเด็กๆไปนะคะ ถึงจะไปทำงานก็ไม่อยากทิ้งเขาไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ